กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนชาว YouTube นะคะ มาค่ะเสาร์นี้ยายก่อนจะพาท่านผู้ชมมากินข้าว กินข้าวกับ น้ำพริกแมงดาค่ะเพื่อนๆน้ำพริกแมงดาแล้วก็ผักเยอะๆนะคะ มีผักป่าพร้อมมื้อนี้พี่น้องยายก่อนไปเก็บผักป่ามานะคะ น้ำพริกแมงดาพี่น้องตำใส่ ปลาร้านะคะ นี่ค่ะ เต็มกระปุกเลยพี่น้อง สะใจนะคะน้ำพริกแมงดา อ่ะ นะคะ แล้วยายก่อนกับมีผักนะคะ ผักตัวนี้เดี๋ยวยายก่อนเรื่องชื่อให้นะคะยายก่อนลืมซื้อมันซื้อมันยาวๆแหมมันอ่าน อ่านยากอีหลีนะคะนี่ มันเป็นผักอ่ำ ของตระกูลโบเกนีเรนะคะโบเกนีเรนะคะ เดี๋ยวยายก่อนจะมี ตัวโบเกนีเร่ให้เป็นเพื่อนอยู่นะมันมีติดมาอยู่สองสามยอดนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ มันเป็นของตระกูลตัวนี้นะคะดูดูความแตกต่างนะคะเพื่อนๆนี่เกโบเร่นะคะนี่ค่ะสิเป็นใบอ่า แบบนี้แต่ตัวนี้นะคะ ตระกูลเดียวกันนะคะพี่น้องเป็นผักสลัดสดนะคะเดี๋ยวก่อนเก็บมากินสดๆเลยค่ะพี่น้องวันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนเอามาปลูกใส่กระถางไว้ได้ค่ะนี่ นะคะเผอิญเมื่อเช้านี่โชคดีเนาะค่ะเดี๋ยวก่อนออกไปข้างนอกนะคะ ไปเจอผักตัวนี้มาก่อนก็รีบเก็บเก็บมากินกับน้ำพริกเลยนะคะ ตระกูลเดียวกันนะคะพี่น้อง นะคะ แล้วก็มีก่อนมีไก่อบนะคะไก่อบ อืม ไก่อบเครื่องเทศนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนแช่ออกไปอบอีกที่นึงนะคะมันสุกบ่ค่อยดีปานใดเมื่อเช้านี้เนาะค่ะ แล้วก็อันนี้คือจานโปรดของยายกรเลยนะคะพี่น้องนี่คืออ่าส้มผักเสียนนะคะ ที่ยายกรเอามาเฮ็ดนั่นแหละค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ทันลองนะคะ ให้ไปเก็บมาเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ขอบอกว่ามันอร่อยมากนะคะเพราะว่า มันมีความนุ่มผักมันบ่เหนียวเลยค่ะ มันอร่อยพี่น้องนะคะ เห็นไหมคะ ชิ้นใหญ่ๆ ธรรมชาติสร้างสรรค์พี่น้อง อ่าไม่เป็นพิษนะคะ ไม่เป็นพิษแต่มีวิตามินมากมายนะคะ มันมีซื้ออยู่ด้วยค่ะแต่ยี่ก่อนสิลงซื้อให้เด้อค่ะแล้วก็สิพาไปเบิ่งป่ามันพร้อมเนาะค่ะเนาะหลังจากกินจบแล้วยี่ก่อนสิพาพี่น้องไปเบิ่งป่าผักเสียน ผักเสียนสวีเดนหรือผักเสียนของยุโรปเนาะค่ะ ขอบอกว่าอร่อยคุ้มค่ามากนะคะ อืม อืม ไม่เสียใจเลยที่ไปเก็บนะคะ ล่ำติดล่ำถืองานพี่น้องเลย มาค่ะ จ้ำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ำ น้ำพริกแมงดาผักสด รับรองอร่อยนะคะ นี่ก่อนมากินผักเยอะๆพี่น้อง กินผักเยอะดีต่อสุขภาพไฟเบอร์มันเยอะด้วยพี่น้อง นะคะ อืม อืมนะคะ นี่ก่อนล่างฉันล่างเบิดพ่วงเลยพี่น้อง หัวแร่ดิดค่ะ อืม วันนี้อากาศข้างนอก ว่าเป็นตาไปค่ะพี่น้อง เหมือนฝนจะตกเลยพี่น้องครึ้มนะคะ เมฆเมฆหมอกเต็มฟ้าเลยพี่น้องมื้อนี้ สงสัยฝนสิตกค่ะ อืม มา ผักสดๆ กินกับน้ำพริกแมงดาให้พี่น้องเบิ่ง นะคะ อืม พี่น้องมันอร่อย ผักอันนี้มีรสชาติที่แบบ อร่อยนะคะ อืม ดูลักษณะใบ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ มันจะเป็นใบสวยๆจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย ดูกันรู้เรื่องไหมเอ่ย ให้เบิ่งจักใบดู นี่นี่นี่จังสิ นะคะ ก็สิออกใบขาอันดอกขาวๆน้อยๆดอกพี่น้อง มาจ่อมีแก่นะจ๊ะเก็บรถ อืมนะ รสชาติอร่อยมากพี่น้อง อร่อยกว่า ตัวโวเกนิเร่ด้วยซ้ำไปพี่น้องผักตัวนี้ มันเป็นผักที่ มันเป็นสมุนไพร กลุ่ม กลุ่มกลุ่มเย็นน่ะพี่น้องสมุนไพรกลุ่มเย็นว่าได้อยู่ในกลุ่มร้อนนะคะ ดีสำหรับท้องใส่พี่น้องกินเลย อืมมือค่ะ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศเห็นยังสิเก็บมากินโลด บ่ต้องย่านเด้อ เห็นบ่ ยายก่อนมากหลาย เอามาปลูกใส่กระถางไปเลยพี่น้องไม่จังบ่ได้ไปเก็บ อืม เนาะ เขาสิไปซื้อเขากินให้หยังถ้าผักมันเกิดไปหาเก็บผักป่ามากิน พี่น้อง ประโยชน์มากมาย มื้อเช้านี้ก่อนเก็บผักตำแย่มาอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวสิไปล้างเนาะค่ะ ล้างลวกพี่น้อง ลวกผักตำแย่อร่อยนะ ผักตำแยนี่ลวกอร่อยนะคะเหมือนกับ ผักขมนะพี่น้อง ผักตำแยนี่ก็วิตามินมากมาย นะคะ อืม อืม อร่อย อืม ตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมเอาไปต่อยอดได้นะคะ เรา ทำให้มันเป็นผักอย่างนี้แล้วนะพอมันเปรี้ยวสักหน่อยพี่น้อง เอาไป เอาเป็นผักเปรี้ยวแกงใส่ปลาก็แซ่บด้วยค่ะเอาไปทำเป็นแกงใส่ปลานะคะจะอร่อยนะคะ บ่ต้อง บ่ต้องล้างนะคะพอดีเลยค่ะพี่น้อง เอาไปทำแกงผักเปรี้ยวใส่ปลา ขอบอกอร่อยจังนะฮะ อร่อยจริงๆแถมมีเยอะด้วยพี่น้องเอ้ย อืม ตอนนี้เกิดเยอะ ผักนี้กำลังมากรอบๆอ่อนๆมะแก่พอดีเก็บพี่น้อง พี่ก่อนคั่นไว้ คืนหนึ่งแล้วค่ะ คั่นไว้คืนหนึ่งแล้ว คืนเช้าเช้าหมดรุ่นไม้ก่อนค่อยเอาน้ำเข้ามาใส่ขออนุญาตนะคะทุกคนปอกปลาเด็ดชูก่อน ขึ้นรุ่นมา พี่น้องจัง ใส่น้ำเข้ามา เดี๋ยวลงไปเด้อค่ะ อุ้ยแซ่บพี่น้อง คั่นก็คืออันคลิปแรกที่ยายก่อนส่งไปนั่นเด้อค่ะคั่นเอาน้ำมันออกซะก่อน เอาน้ำมันออกจากสามน้ำเนาะค่ะ ล้างคั่นเอาน้ำเขียวๆมันออกล้างออกจากสามน้ำได้กับคั่นคั่นเนาะค่ะ น้ำที่สี่เขาค่อยปรุงเครื่องเนาะค่ะ สิได้รสชาติออกมาที่บอกว่าสุดยอดมาก อร่อยจริงๆนะฮะ ลองกันเด้อจ้ะเด้อลองลอง เอาจักนาทีเหรอเยอะก่อนเบาเนี่ย เอาข้าวเดี๋ยวเก่านาทีเหรอสิพี่น้อง อืม อัดพี่เนี่ยโอ้ข้าวเดี๋ยวเก่านาทีเหรอเต้ เวลาไปเร็วจัง อืม อืม อืมพี่น้อง พี่น้องรู้ไหม นี่ก็ อืม มันหวาน หัวหอมนี่หัวหอมสด พี่น้อง ไปซื้อสดๆมาอย่างนี้เนาะ เอามาแกงมาออมก็ได้ เด็กก่อนชอบกินเพราะว่ามันมีความหวานและกรอบพี่น้องหัวหอมนี่นะ นี่ค่ะ กินสดๆจังเสียพี่น้อง หัวหอมสด น่ากินมากเลยพี่น้อง ไอ้ก่อนไป ซื้อที่ กรุ๊ปเมื่อเช้านี่ค่ะเห็นมันสด อ่ะฮะ ซื้อมา กินกับน้ำพริก อืม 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 มันหวานไปหน่อยมันแสบไปเลยแล้ว อืม อร่อยอย่าบอกใครเดียว ซิมอบไปสมุนไพรแซ่บป่ะ อืม โอเคพี่น้อง พ่อกินอยู่ อืม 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 จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ เพชรพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้จากลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะพี่น้องนะ เราเจอกันสั้นๆสวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้ก่อนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ปาดพี่น้อง ปานนี่ให้งามคักค่ะ หม้อไปคั่นส้มผักเด้อพี่น้องหม้อไปคั่นส้มขายเด้อจ้ะ อุ้ยงามงามหลายพี่น้องป้านี่น่ะ ดูค่ะ พอดีเก็บเลยพี่น้องมีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสะอ่อนแท้บัดที่เนี่ย กำลังพ่อเก็บพี่น้องฟ้าวมาเอาเด้อค่ะฟ้าวมาเอา อุ้ย ดูค่ะ ยอดใหญ่ๆซะล่ะ งามมองนี้แห้งงามคักพี่น้อง ผักเสียนเด้อจ้ะผักเสียน อุ้ยงามงามงามพี่น้องเอ้ย ดูค่ะ ลงไปสั้นจักหน่อยพี่น้องสะอ่อนป้าผักเสียนเนาะจ้ะ ดูค่ะ